เราทราบกันดีครับว่าการเขียนโปรแกรมพื้นฐาน การเขียนบล็อกคำสั่งที่ใช้กับงานเกษตร อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน หรือการที่ให้เด็กๆ สร้างเกมของตนเอง เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ฝึกให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดเชิงคำนวณ และเทคโนโลยีดิจิทัล แต่คุณครูทราบหรือไม่ครับว่ากว่าจะเสริมทักษะให้เด็กๆของเรา คิดได้คิดเป็น คุณครูจะออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้กับลูกศิษย์อย่างไร ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ ชวนมาปลดล็อกการเรียนรู้ในห้องเรียนวิทยาการคำนวณ ที่เน้นเรื่องการใช้ปัญหาเป็นฐานในการกระตุ้นทักษะการคิดเชิงคำนวณกัน ในตอนปลดล็อกวิชา Coding ด้วย PBL
จากที่เราเคยเรียนนะครับคิดไบไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งครูได้แสดงตัวอย่างนะครับ เรื่องของการควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ ให้เห็นไปแล้วนะครับ ทีนี้นักเรียนเชื่อไหมว่าตัวคิดไบเนี่ยมันสามารถสร้างเสียงดนตรี สร้างเสียงเพลงให้กับนักเรียนได้ ซึ่งพื้นฐานเนี่ยครูเคยสอนไปแล้วนะครับ เมื่อ สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ บนกระดานนักเรียนเข้าโปรแกรมคิดไบเลยครับ วันนี้เราจะใช้ Simulator นะครับ ตัวจำลองบนเว็บนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับ ครั้งก่อนครูสอนว่าตัว blocking ชิ้นแรกที่เราต้องลากมาวางคืออะไรครับ ในเมนูพื้นฐาน อันแรกที่เราจะวางคือวนรอบนะครับ เพื่อให้มันทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากให้เขาได้คิดวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วหาคำตอบด้วยตัวเองครับ แทนที่เราจะไปบอก ความรู้ให้โดยตรงเนี่ย เท่ากับเหมือนว่า เราไม่ได้ให้เขาฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ถ้าเกิดเขาเผชิญปัญหาจริงเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาไม่ได้ครับ วิชาที่ผมสอนเนี่ยจะเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ เช่นวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็จะไม่มา นั่งสรุปเนื้อหาสรุปผลการทดลองให้เขาเป็นความรู้อะไรครับ ก็คือเราเตรียมอุปกรณ์ ในเรียนทดลองนะ แล้วก็ สังเกตบันทึกผลแล้วลองสรุปมาซิถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถูกต้องเนี่ยเราค่อยมาสรุป ที่ถูกต้องให้เขาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมใช้หลัก problem based learning เรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน แล้วก็ผมยึดจอห์นดิวอี้เป็นตัวอย่าง คือให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเนี่ยจะเกิดความรู้ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาติดตัวไปตลอดครับ
จะว่าไปแล้วทฤษฎีที่จอห์นดิวอี้คิดค้นขึ้นเป็นวิธีการสอนที่ให้ผู้เรียนรู้จักเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาจากการลงมือทำด้วยตนเอง แน่นอนครับว่าต้องเริ่มจากปัญหาเพื่อให้เด็กๆคิดและหาไอเดียในการแก้ไขปัญหาจากการลงมือทำจนเกิดองค์ความรู้และเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาครับเพราะการแก้ปัญหาในแต่ละครั้งจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เกิดการไตร่ตรองถี่ถ้วนจนเป็นทักษะการคิดอย่างเป็นระบบซึ่งการฝึกที่เริ่มจากการแก้ปัญหานี้เองจะเป็นการลับความคิดของผู้เรียนให้คมชัดขึ้นเกิดความรู้ที่คงที่ติดทนไปกับผู้เรียนนั่นเองครับ
วันนี้เราจะใช้ Simulator นะครับตัวจำลองบนเว็บนะครับในเมนูพื้นฐาน อันแรกที่เราจะวางคือ วนรอบนะครับเพื่อให้มันทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่านะครับเสียงแต่ละเสียงนั้นน่ะมันมีความยาวความสั้นเท่ากันไหมครับ ไม่เท่านะครับแล้วก็ต้องตั้งเสียงให้ มันได้ตามเมโลดี้ที่เพลงเขาร้องไว้นะครับ ถ้าเป็น2ชั้นตัวนี้จังหวะมันจะสั้น แต่ถ้าเกิดเป็นตัวกลมเนี่ยจังหวะมันจะยาว หนึ่งห้องมันก็จะลากยาวไปเลย ผมจบเอกนี้มาโดยตรงผมจะทำการ เล่นก่อน ครับก่อนที่จะมาสอนเด็กเราต้องลองดูก่อนว่าทำแบบนี้นะแล้วถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยเราต้องแก้ยังไง เพราะว่าเผื่อนักเรียนเจอปัญหาในห้องเนี่ยเราจะให้คำตอบเขาได้ครับผมว่าใช้คำว่าเล่นเนี่ยมันน่าสนใจกว่ามาเรียนคือถ้าให้เด็กเลือกระหว่างเล่น กับเรียน เด็กจะเลือกเล่นมากกว่า ทีนี้เราก็แค่ปรับ การเรียนโดยการ เล่นไป ผมได้เพิ่มปัญหาให้กับบางคนที่ว่าพอเนื้อโน้ตเขาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เขาเอาความรู้เดิมก็คือเรื่องของภาพเคลื่อนไหว ที่เคยเรียนมาแล้วเนี่ย ให้ นำมาประยุกต์เล่นพร้อมกับเสียงดนตรีก็คือเหมือนกับการเอาตัวจอ LED นะครับมาวางและให้เขาพลอตจุดแล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็เอาจอใหม่มาวางแล้วก็พลอตจุดมันก็จะสลับไปเรื่อยๆครับถ้าเขาสามารถจุดได้เนี่ยเขาจะจุดเป็นภาพต่างๆให้เข้าสอดคล้องกับเพลงถ้าอย่างเพลงนี้ก็คือเกิดมาเพื่ออกหักเขาอาจจะเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจที่ แตกอะไรเงี้ยครับให้มันสื่อความหมายไปในแนวเดียวกับเพลง ถ้าดับแรกผมว่าเขาจะได้ในเรื่องของจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้ไปใช้ครับเขาจะได้ในเรื่องของการวางแผนในการแก้ปัญหา ในการทำงานเป็นลำดับขั้นว่าควรจะวางแผนการทำงานอย่างไรก็เหมือนกับโน้ตนะครับก็คือถ้าเราเพลงเขามีโน้ตเรียงมาตามลำดับแล้วเนี่ยถ้าเขาวางผิดเสียงมันก็จะเพี้ยนและอย่างถ้าเขาวางตัวภาพแอนิเมชันกับตัวเสียงเนี่ยวางผิดที่ภาพจะเล่นแต่เสียงไม่มาหรือเสียงมาแต่ภาพไม่เล่นคือเขาต้องสามารถแก้ปัญหาให้ภาพและเสียงมาเล่นพร้อมกันได้ คำถามถามว่าชมพู่ใช้เวลาออกกำลังกาย30นาที ชมพู่ใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่าฝน10นาทีแล้วเขาก็อ้างอีกว่า ฝนใช้เวลาออกกำลังกายน้อยกว่าออมสิน5นาทีเขาถามว่าออมสินออกกำลังกายกี่นาที ซึ่งเขาไม่ได้มองทั้งประโยคว่าควรจะเอามาบวกหรือลบมันจะต้องดูว่าคำสั่งทั้งหมดเขาสั่งว่าอะไร เขาตัดสินแค่ มากกว่าต้องบวกนะ น้อยกว่าต้องลบนะตามที่ครูเขาเคยสอนมา แต่คือเขาไม่ได้มองทั้งหมดนะครับ คือถ้าเขาไม่รู้จักวิเคราะห์นั้นก็คือคิดคำตอบผิดไปเลยเขาต้องวางบล็อกก่อนว่าชมพู่30แล้วชมพู่กับฝนเนี่ยต้องมาทำไงกันก่อนที่จะไปได้คำตอบของออมสิน
หนึ่งในกระบวนการที่บ่มเพาะทักษะนี้ก็คือการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆหรือผู้เรียนเกิดการสังเกตรู้จักตั้งคำถามเกิดการเรียนรู้และคิดวิเคราะห์ได้การใช้คำถาม7แบบที่ปลูกทักษะการคิดวิเคราะห์ครับ 1. ถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนตรวจสอบความรู้เดิมของตนเองเช่นอะไรที่นักเรียนคุ้นหรือรู้มาบ้างแล้วหรือนักเรียนเคยเห็นหรือไม่หรือมีประสบการณ์เรื่องนี้อย่างไรมาแชร์กัน 2. ถามเพื่อชวนฝึกคิดวิเคราะห์เช่นนักเรียนลองจินตนาการว่าหากขาดองค์ประกอบนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีวิธีแก้อย่างไรหรือทำไมถึงต้องมีองค์ประกอบชิ้นนี้แล้วมีชิ้นอื่นทดแทนกันได้หรือไม่ 3. ถามเพื่อชวนนักเรียนฝึกสังเคราะห์ความรู้เดิมเช่นระหว่างการทดลองครั้งแรกและครั้งต่อๆมามีอะไรเป็นหลักสำคัญอย่างไรมีอะไรที่เหมือนและแตกต่างกันบ้าง 4. คำถามกระตุ้นแรงจูงใจให้อยากเรียนรู้หรืออยากค้นหาคำตอบเช่นถ้าออกแบบแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ทำนั่นมาถูกทางแล้วภาพความสำเร็จของสิ่งที่กำลังสร้างเป็นอย่างไร 5. ถามเพื่อสะท้อนความรู้ของตนเองเช่นจากที่นักเรียนได้ทำการทดลองเราได้เรียนรู้อะไรอย่างไรและทำไมแล้วจะเสริมอะไรต่อหรือไม่อะไรคือส่วนสำคัญที่ทำให้สำเร็จและล้มเหลว 6. ถามเพื่อประเมินค่าด้วยตนเองได้เช่นสิ่งที่ทำถูกหรือผิดแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดหากผิดแล้วแก้ไขอย่างไร 7. ถามเพื่อกระตุ้นให้สร้างสรรค์ถ้าให้ทำใหม่โดยไม่ซ้ำแบบเดิมจะทำอย่างไรเริ่มจุดไหนและทำอย่างไรให้ดีกว่าเดิมคุ้มค่ากว่าเดิมและง่ายกว่าเดิม การคิดได้คิดเป็นถือเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนต้องอาศัยการทำซ้ำบ่อยๆจึงจะเกิดความชำนาญซึ่งนอกจากคุณครูจะทำหน้าที่เป็นผู้กระตุ้นให้เด็กๆฝึกทักษะการคิดอย่างมีระบบแล้วคุณครูเองก็ได้ฝึกทักษะการตั้งคำถามกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดเป็นอีกด้วยครับ
คุณครูก็ต้องใช้วางแผนวิธีการคำนวณใช่ไหมครับให้เขาได้คิดแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนอาจจะให้เขียนเป็นแผนผังง่ายๆแผนผังการทำงานง่ายๆครับเช่นการที่เราจะทอดไข่เนี่ย เขาจะต้องทำอะไรก่อนมาเป็นระดับแรกไล่ไล่ไล่จนถึงขั้นสุดท้ายแต่คือเราจะไม่บอกถึงว่า ทอดยังไงเธอต้องเริ่มตั้งแต่เตรียมกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับคือให้เขาอะคิดเองว่าเขาควรทำอะไรเป็นลำดับแรกเราแค่มอบหมายปัญหามอบหมายภาระงานให้อย่างเดียวครับ การศึกษาครับถ้าในความคิดผมเนี่ยผมมองว่า เขาเดี๋ยวนี้เขาจะมองที่ความรู้มากกว่า แต่ผมมองว่า จริงๆแล้วที่เราเรียนเนี่ยการศึกษาเนี่ยควรจะให้เด็กเนี่ย สามารถ เผชิญสังคมที่โตขึ้นสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ จะจำ ที่ครูสอนให้เราได้ไหมว่าแต่ละ จอ LED จะต้องมี คำสั่งอะไรมาคั่นอยู่นะ คือถ้าเราไม่หน่วงเนี่ยมันก็จะวิ่งทีเดียวเลย พลืดถึงข้างล่างเลยเธอถึงได้เห็นคำว่าหักคำเดียวครับคือมันไม่ใช่ไล่มาเกิดมาเพื่ออกหัก พอเราไม่หน่วงปุ๊บมันจะได้ทีเดียว ปึ๊ดที่ค้างอยู่ก็คือคำสุดท้าย ประถมศึกษาเนี่ยถ้าเกิดให้ไปเขียนโปรแกรมที่เป็นชุดคำสั่งที่ต้องพิมพ์เองเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนอันเนี้ยเหมือนว่าเขาลากมาวางมันจะเป็นพื้นฐานในระดับที่สูงขึ้นเขาโตขึ้นเนี่ยอีกหน่อยเขาอาจจะไปดูที่โครงสร้างโปรแกรมเบื้องหลังที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์เลย coding พวกนี้มันจะต้องพื้นฐานเดิมจะต้องมีไว้แล้วก็เรียนต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เพื่อประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่อไปให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆครับสำคัญในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดพื้นฐานเขาไม่ดีเนี่ย เวลาเขาเจอปัญหาที่มันยากขึ้นเนี่ย เขาจะไม่สามารถนำความรู้ที่มีดั้งเดิมเนี่ยเอาไปใช้แก้ปัญหาที่มันยากขึ้นได้ครับ เดิมทีเนี่ยโรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งเนี่ยก็จะมีเฉพาะเครื่องครูใช่ไหมครับที่เราจะเปิดขึ้นจอเนี่ยเขาก็จะดูจากจอที่เราเปิดสื่อให้ดูอย่างเดียวหลังจากได้รับการสนับสนุนจากของบริษัททรูครับที่มาเป็น partner ให้โรงเรียนเนี่ยเขาบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เด็กทุกคนจะมีเครื่องทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าในเมื่อเราได้รับความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์ตัวนี้แล้วเนี่ยเราควรจะนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดเด็กทุกคนได้ใช้สื่อตัวนี้ได้สัมผัสด้วยตัวเองได้ลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยมันน่าจะดีกว่าที่เขามานั่งดู แล้ว ดูเป็นกลุ่มเนี่ยบางคนก็ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจพอเมื่อเขาไม่สนใจเนี่ย เมื่อเรียนที่ระดับสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะสะสมแล้วก็ไม่ได้ความรู้อะไรเลย เทคโนโลยีเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยนะครับพัฒนาการศึกษาคือ ในบางส่วนที่เราไม่สามารถให้ความรู้กับเด็กได้ บางส่วนที่เราไม่ ได้มีความรู้โดยตรงนะครับ เราก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่ช่วย ให้เด็กได้ความรู้ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ เขาควรจะต้องเรียนอย่างเช่นดนตรีผมไม่ถนัดผมก็ใช้ตัวเนี้ยให้เขาลองดูก่อน แล้วเราก็คอยบอกว่ามันจะต้องปรับยังไง ก็คือเหมือนจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เก่งดนตรีเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับเขา อย่างน้อยมันให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ เราไม่สามารถสอนเขาได้ครูถึงต้องคอยเป็นโค้ชคอยชี้เขาไงครับผมว่าเราจะไม่ใช่เป็นผู้ที่ให้ความรู้ เราเป็นผู้ที่คอยชี้ทางเขาอย่างเดียว ให้เขาได้สร้างความรู้ด้วยตัวเอง ครับเขา จะเกิดความรู้ที่คงทนนะครับ
เมื่อคุณครูมอบโจทย์ปัญหากับผู้เรียนแล้วคำถามต่อไปก็คือเราจะปลูกกระบวนการคิดเชิงคำนวณให้กับลูกศิษย์ของเราอย่างไรและนี่คือองค์ประกอบสำคัญ 4 ส่วนที่ผู้เรียนควรมีสำหรับทักษะการคิดเชิงคำนวณ 1. Decomposition ผู้เรียนสามารถย่อยปัญหาต่างๆออกมาเป็นส่วนๆเพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขได้ 2. Abstraction ผู้เรียนสามารถมองและระบุปัญหาหลักได้อย่างชัดเจน 3. Pattern Recognition ผู้เรียนมีความเข้าใจรูปแบบและสามารถเชื่อมโยงรูปแบบหรือลักษณะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนๆกันได้ 4. Algorithm Design ผู้เรียนสามารถลำดับและออกแบบขั้นตอนของการแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่ง 4 องค์ประกอบนี้จะเป็นการเสริมและพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีระบบการไตร่ตรองอย่างมีวิจารณญาณให้กับผู้เรียนครับ
ผมมองว่า มนุษย์เราเนี่ยทุกคนนะครับส่วนมากบางทีถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยแล้วเราไม่รู้จักการ แก้ปัญหาเนี่ย มันถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเขาโตไปเขาจะ เนี่ยตามข่าวที่ผมดูนะฮะ เหมือน จะแก้ปัญหาไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับก็ ฆ่ากันอะไรเขาไม่รู้จักวิธีการแก้ปัญหาที่เผชิญขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาปัญหามาเป็นเหตุให้เขาเริ่มภูมิสร้างภูมิไปเรื่อยๆครับ คือถ้าทุกคนเนี่ยให้เขาช่วย ให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาควรจะแก้ปัญหายังไง เมื่อเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเขาจะได้รู้วิธีการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองการศึกษาครับถ้าในความคิดผมเนี่ยผมมองว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาจะมองที่ความรู้มากกว่า แต่ผมมองว่า จริงๆแล้วที่เราเรียนเนี่ยการศึกษาเนี่ยควรจะให้เด็กเนี่ย สามารถ เผชิญสังคมที่โตขึ้นสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
และสำหรับหัวใจของการสอนวิชาวิทยาการคำนวณของครูชัยยันสรุปไว้ให้ดังนี้ 1. กำหนดเป้าหมายโจทย์และคำสั่งของครูต้องชัด 2. ลงมือทำเกิดความคิดที่คงทนให้เด็กได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ข้อผิดพลาดและแก้ไขโดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก 3. บอกแนวทางที่ถูกต้องบทบาทของครูจะเปลี่ยนไปจากผู้ให้ข้อมูลเป็นผู้กระตุ้นและสนับสนุนให้เด็กๆเกิดการสังเกตสงสัยตั้งคำถามเพื่อค้นหาคำตอบเป็นการฝึกทักษะการคิดให้กับเด็กและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาได้เผชิญกับปัญหาที่แท้จริงในอนาคต ช่วง Upskill Reskill
ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันก็คงต้องย้อนกลับไปในถึงเรื่องของการพูดถึงกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ นะคะหรือที่เรียกว่า inquiry นะคะว่าเด็กๆเนี่ยสนใจอยากจะรู้อะไร แล้วประเด็นข้อคำถามที่เด็กๆสนใจอยากรู้นั่นน่ะมันเป็นประเด็นปัญหาหรือเปล่านะคะเพราะว่า STEM เนี่ยโดยธรรมชาติของ STEM แล้วเนี่ยนะคะมันเป็นลักษณะของการที่ หาคำตอบเพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งประวัติความเป็นมาของ STEM เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเป็นประเทศที่ มีความเจริญนะคะในเรื่องของการศึกษานะคะ ทีนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนักการศึกษาของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มาศึกษาแล้วก็พบว่าในการสอบพิซซ่านะคะที่เราก็จะรู้กันอยู่ว่าเป็นการสอบ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาษาเนี่ยในการตั้งคำถามของข้อสอบเนี้ยนะคะเขาถามโดยใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในการดำเนินชีวิตเนี่ยเอามาเป็นคำถามถามกับเด็กๆซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องใช้องค์ความรู้ที่เขาเรียนมานะคะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะคะสิ่งที่นักการศึกษาชาวอเมริกันนะคะค้นพบเขาพบว่านะคะเด็กๆของเขาที่โอ้มีความรู้ความสามารถมากมายเลยแต่กลับนะคะได้คะแนนพิซซ่าเนี่ยต่ำทำให้นักการศึกษาของประเทศอเมริกันเนี่ยหันกลับมามองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆในประเทศเขาสิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่าในการเรียนของประเทศของเขาเนี่ยนะคะซึ่งเรียนเป็นรายวิชาซึ่งก็คงเหมือนบ้านเราอะนะคะเรียนเป็นรายวิชาแต่ว่าพอเรียนไปแล้วเนี่ยเด็กๆไม่สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นคือที่มาของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบสเต็มว่าเราควรจะสอนยังไงเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถนำเอาองค์ความรู้ที่เป็นสาระเป็นศาสตร์ต่างๆมาบูรณาการและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตจริงแก้ปัญหาได้จริงนะคะอันนี้ก็คือที่มาดังนั้นเนี่ยเมื่อเรานำเอา หลักของการสอนแบบสเต็มมาสอนในเด็กโดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยนะคะเราก็สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบนี้ได้โดยชวนเด็กๆเนี่ยคิดหาคำถามที่เขาสนใจรอบๆตัวหรืออาจจะเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงนะคะแล้วก็ชวนเด็กๆเนี่ยมาหาคำตอบ จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะโดยที่ลักษณะของการหาคำตอบนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหานะคะท้ายที่สุดนะคะมันอาจจะเป็นการที่เด็กๆได้มีโอกาสประดิษฐ์ชิ้นงานออกแบบชิ้นงานเพื่อแก้ไข ปัญหาที่เขาสนใจหรือสงสัยนั้นๆนะคะ
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของรูปแบบโมเดลที่เราใช้ทำจริงๆ ที่เราเอามาจากบอร์ดจำลองที่อยู่ในตัวออนไลน์ตะกี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรูปโมเดลที่เราสามารถใช้งานได้จริง ตัวโมเดลของเราตัวนี้ตะกี้มันเราสามารถสั่งงานได้ 3 ระบบนะระบบแรกระบบระบายความร้อนนะพัดลมเห็นไหมเมื่อเราสั่งกดเปิดพัดลมด้วยสมาร์ทโฟนพัดลมก็จะเปิด เราสั่งปิดก็จะปิด อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบพัดลมเห็นไหม เราสามารถดูได้ ต่อไประบบที่ 2 ระบบเปิดปิดไฟ เห็นไหมเมื่อเราสั่งกดเปิดปิดไฟก็จะเปิด ถ้าเราสั่งปิดไฟก็จะปิดเห็นไหมอันนี้จะเป็นในส่วนของ ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟน ต่อไปไฮไลท์คือระบบ เปิดปิดปั๊มน้ำ เห็นไหม เมื่อเรากดเปิดปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็จะทำงาน น้ำก็จะไหลมา นี่อันนี้คือในส่วนของการใช้ในส่วนของสมาร์ทโฟน เข้ามาประยุกต์ใช้ในแปลงเกษตรของเราควบคุมเห็นไหมนี่
ในเด็กเล็กๆนะคะเด็กๆเนี่ยมักจะสนใจนะคะในเรื่องของสัตว์ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวของเขานะคะเราอาจจะเอาลองชวนเด็กๆเนี่ยสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวก็ได้นะคะที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหานะคะอย่างเช่นเด็กๆพอออกไปนอกบ้านเนี่ยก็อาจจะพบว่าโอ้วันนี้มีฝุ่นมากมายเลยนะคะเราจะหาวิธีทำอย่างไรบ้างนะที่จะ ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการที่ฝุ่นเนี่ยนะคะมีอยู่มากมายในอากาศเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอาหน้ากากมาเด็กๆจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นการตั้งคำถามที่เราชวนเด็กๆคิดนะคะแล้วเด็กๆก็อาจจะเหลือบมองดูรอบๆตัวว่ามันมีอะไรที่พอจะนำมาทำเป็นหน้ากากได้บ้างนะคะง่ายๆอาจจะเป็นผ้าเศษผ้าเศษวัสดุที่มีอยู่รอบตัวถ้าไม่มีผ้าเป็นผ้าผืนเล็กๆที่จะเอามาทำเป็นหน้ากากเด็กๆคิดว่าจะเอามาทำอะไรได้บ้างจะทำจากอะไรได้บ้างกระดาษล่ะกระดาษนำเอามาพับ แทนผ้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นการชวนเด็กๆเนี่ยออกแบบจากสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะคะมีการศึกษาและค้นพบว่านะคะเด็กๆเนี่ยถ้าเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยวิธีการที่นำเอาองค์ความรู้ที่เขามีประสบการณ์เดิมมีความรู้เดิมมาแก้ปัญหามีมาออกแบบเนี่ยยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณ2ขวบนะคะซึ่งการแก้ไขปัญหาของเด็กๆ2ขวบเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้คาดหวังที่ผลลัพธ์จะได้แก้ปัญหาได้จริงๆแต่สิ่งที่เราจะต้องการจะให้เกิดขึ้นก็คือเด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็อย่าท้อถอยเวลาที่เมื่อเจอปัญหาปั๊บเนี่ยการแก้ปัญหาครั้งแรกมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะมันก็อาจจะต่อยอดทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ถึงความพยายามเพื่อจะหาคำตอบแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ในภายหลังนะคะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าการเรียนปฐมวัยเนี่ยมันเป็นลักษณะของการสอนบูรณาการดังนั้นจึงตอบโจทย์ว่ามันสามารถจัดได้ตั้งแต่ในระดับปฐมวัยนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปในระดับสูงขึ้นซึ่งก็เชื่อว่าเมื่อเด็กๆโตขึ้นเนี่ยปัญหามันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นตามระดับตามอายุแต่เมื่อเขาได้มีโอกาสพัฒนาตั้งแต่เล็กๆเขาก็จะเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหาเป็นลำดับนะคะเป็นขั้นตอนนะคะและเมื่อเขาอายุมากขึ้นก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาแล้วก็คิดออกแบบคิดสร้างสรรค์ได้มากมายนะคะ